กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านผมเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับมันก็เห็น รอยน้ำปีชัดเจนอยู่นะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านวิธีการล้างเหรียญก็ง่ายนิดเดียวครับอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านนั้นกลับไปดู ค้นในคลิปเก่าๆดูแล้วกันนะครับท่านว่าท่านจะรู้ทันทีเลยว่าวิธีการล้างเหรียญให้มันสะอาด เงาวับนั้นมันจะเป็นแบบไหนและวิธีอะไร พี่ๆขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน กลับไปดูก่อนนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันนะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้บอกนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านนี่ครับ เรามาดูครับว่าจะเป็นเหรียญปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ UNC นั้น มันคงหายากพอสมควรนะครับท่านใน ยุคปัจจุบันนี้ครับท่านยกเว้นอยู่ที่ มือในระดับมืออาชีพครับแต่สำหรับผมมือสมัครเล่นไม่มีครับมีเฉพาะที่เก็บได้ในระบบหมุนเวียนนี่นะครับท่าน เราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน มาดูครับว่าบรมรูปพระองค์ท่านสวยงามขนาดไหนคมชัดเจ๋วมากนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหครับสุดยอดทีเดียวครับท่านเห็นชัดเจนเลยนะครับขอบเฟืองนี้ครับสุดยอดจริงนะครับท่าน ก็มีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆครับไม่มีอะไรมากมายนะครับท่านนิดๆหน่อยๆครับแต่การสึกหรอไม่ค่อยมีเลยครับสำหรับขอบเฟืองสำหรับเรียกของเหรียญ10 บาทนี้นะครับท่านสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่าน ประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคลำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2547ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2547เนี่ยส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ ที่เห็นรอยขีดๆอยู่นี่ครับคือ สงสัยจะเป็นสกอตไบรท์ครับ ที่รอยขูดขีดนี้ครับเห็นชัดเจนนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับUNCนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่านอุ้ยไม่ใช่ครับ100 บาทครับท่านพูดผิดครับ มองไป เห็นปี48ครับมันผลิตเยอะที่60ก็เลยว่า60เฉยเลยครับท่าน100 บาทนะครับสำหรับUNCนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นเหรอครับ ตกอยู่ที่ 30 ถึง 40 บาทเลยนะครับ